สื่อสารแล้วพังอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวเอาเอาถังดับเพลิงมา มีถังดับเพลิงมาได้เลยพี่
ยายมีอะไรเปล่าตรงข้างกำแพงในบ้าน มีอะไรติดไฟเปล่า
ข้างล่างด้วยข้างล่างด้วย
ขยะพี่ถุงขยะ
ข้างบนอีกข้างบนมีอีก ใช่
อ๋อทีแรกแสงไฟ แสงไฟมัน ย้อยลง
ครับ
ว่าสะเก็ดไฟอะไรเลยออกมาดู พอออกมาดูตอนนี้มันก็ แตกแตก ช็อต ช็อตไฟมันก็ลุกลุกขึ้นเรื่อยเรื่อยเลย
อืมอันนี้เป็นสายสื่อสารใช่ไหมครับ เป็นพวกสายสื่อสารใช่ไหม
น่าจะใช้มันเป็นไอ้ข้างล่างนี่นะ น่าจะเป็นสื่อสาร
อืม ครับ
ไม่ใช่ของไฟฟ้า